สริยพรสับเภานะครับ โปรโมเตอร์ร่วมนะครับมอบพวงมาลัยให้กับคู่ ชิงแชมป์ บนเวทีนะครับ ขอบคุณคุณครูภาวินิพันธ์ใหญ่นะครับแล้วก็
ประกายเพชรนะคะนี่คือคร่าวๆของทางด้านมุมแดงเพชรเงินเมฆดำมวยไทย
ส่วนประวัตินะครับของฝ่ายมุมน้ำเงินนะครับ โดโด้ยิ่งรวยวัสดุครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายธนพัฒน์บุญแปลงอายุสิบปีครับ เกิดที่บ้านหินอ้มตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ค่ายวันดีเกษตรครับ หัวหน้าคณะนะครับผู้จัดการ สมควร วันดีเกษตรผู้ให้การสนับสนุนครับยิ่งรวยวัสดุ ทำการชกมาแล้วสี่สิบครั้งครับชนะสามสิบครั้งแพ้สิบครั้งครับสองฟอร์มหลังครับชนะคะแนนปลายดำธนพลรีสอร์ทนะครับและไฟล่าสุดครับกลับไปแพ้คะแนนปลายดำนะครับธนพลรีสอร์ทครับ นี่คือประวัตินะครับของทางด้านมุมน้ำเงินครับโดโด้ยิ่งรวยวัสดุครับ
ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นหยกดำกับรุ่งตะวันนะคะ วางทุนวางยอดกันได้เลยนะคะ คู่ไหนที่ยังไม่ส่งประวัติในส่วนของคู่มวยถ่ายทอดก็ส่งเลยนะ ตอนนี้ หยกดำกับรุ่งตะวันส่งมาแล้วคู่ต่อไป บนเวทีนี่คือลำดับที่เจ็ด ในการถ่ายทอดทางเพจของนายบุญมีไปกับหมื่นห้านะคะไปกับหมื่นห้า ทุนการศึกษา
อ้าวนี่ครับ มุมแดงนี่ลูกหลานจากบ้านอะไรครับ นี่ทีมงานป่าเพิ่มทีมงานเจ๊เหมียวครับมาต้องมาครับ ส่วนน้ำเงินนี่ ทีมงานยิ่งรวยวัสดุเสียสมเกียรติครับ
ครับ
ทีมงานโชคประภัย
โอ้
นี่
ทีมใหญ่
นิคมอาจารย์สมควรเอา
ทีม ทีมใหญ่ทั้งคู่ทีมใหญ่ทั้งเขต น้ำเงินก็ท่านอาจารย์สมควรวันดีเกษตรนะคะนี่ก็ สีเขียวสดใสค่ะทีมงาน เจ้าวันดีเกษตรนะ หมื่นห้าพัน ไปกลับ วันที่สิบนี่ที่สิบทางฝั่งหนองเม็ก บุญชลิตขอบคุณเสี่ยวินยอดมวยสยามด้วย อ้าวยกที่หนึ่งอ่ะ คู่มวยชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้ม รุ่นสามสิบสองกิโล วันนี้พี่น้องฝั่งอุบลก็มากันเยอะ บอกเลยรายการมวยอุบลนี่ยาวเหยียดนะพี่น้องติดตามทางคุณไลน์คุณเฟซ แต่ว่ารายการใหญ่ฝั่งศรีสะเกษ ฝากไว้ด้วยสามธันวาคมสามธันวาคม ศึก ดาวรุ่งออสพิบูล ฉลองงานงิ้วกันถล่มสามธันวา
เป็นปัญญาตัวพ่อมาเสียงคืน วันนี้วันหน้าพอหาที่ลูก
ถือว่าเป็นนัดใหญ่คุณภาพ คุณออสพิบูล ทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์ ทีมงานท่านสอทอพีรพล ฝากประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวข่าว ยกหนึ่งครับสมเพียรชัยสุวรรณทำหน้าที่บนเวที
ที่ว่าได้ตั้งแต่กูเศร้าซะโดด กูเศร้าตั้งแต่เด็กตลกแล้ว ตีเท่า แต่ว่าทางใจข่อยน่ะคือเลี้ยงใจเบิ่งกันมีปรารถนา หาผู้ใดสิมาก็บ่มีมาไกล เจ้าน่ะสิว่าจังได
เขาเอ้ยสมควรปรึกษาเจ้าลูกสาวเฮาสะก่อนเขาเป็นผู้อยู่ซ้อนหากสิเว้าว่าจังใดแนวเฮ็ดเฮือนตามใจผู้อยู่เขาอันนี้ อยู่ข้างใจผู้นอนให้เจ้าว่อนว่านเว้าลูกสาวเจ้าสิว่านำบ่
เหตุความเจ้า
เดี๋ยวให้คุณดีเจจอยหลังคู่มวยครับเนื่องจากน้องกิฟกับเพชรน้ำหวาน
หลังจากนั้น ซุปเปอร์อาร์ม
กีฬา
พรพยัคฆ์ ต่อที่สตวัต
บ่เป็นหยังดอกลูกหลาน
เทพคามิน เนตรพยัคฆ์ไก่ชน ส่วนน้องกิฟ
เที่ยวนี่จะเลื่อนไง
ให้คู่ถ่ายทอดที่เนตรพยัคฆ์ไก่ชน แล้วถึงจะเป็นน้องกิฟเพชรหงฟ้าอารับทราบตามนั้นจ้า
ในตู้พากันเก็บเสียผ้าแต่งสิ่งแต่งของอีโฟนเก็บให้น้องพร้อมเด้อ ได้จ้าพ่อ ก็สั่งว่าไปลูกไป
หยกดำลุ่งตะวันไปกับหนึ่งหมื่นนะครับ พายดำส่งนวมพายดำส่งนวมคืน บนเวทียกสอง หมื่นห้าพัน แดงนี่ เพชรเงินเมฆดำมวยไทยน้ำเงินโดโดวันดีเกษตรหรือยิ่งรวยวัสดุ ขอบคุณ
มาดูยกสองครับ คู่นี้
ทีมงานโปรโมเตอร์นะคุณเหี่ยวดำนะวันนี้
ครับ คู่นี้นี่ ท่านกำนันสุริยะสำเภายกให้เป็นคู่มวยดุเดือดครับเพราะฉะนั้นเอาให้สนุกเลยครับ
เอาให้เดือดเอาให้เดือด
เอาเอาให้เดือดครับ นี่คุณครู ภาวินีดวนใหญ่ครับ จะเป็นผู้มอบนะครับ เอา หนึ่งหมื่นดูเดือดดูเดือดครับป๋าเพิ่มเจ๊เหมียว อาจารย์เมฆอาจารย์เมฆเอาลุ้นลุ้น แดง มาดูครับ ลูกหลานจาก กันทราลมครับมุมแดงน้ำเงินนี่วังหินครับ เอานี่ครับต้องต้องขอบคุณเลขาครับ นี่เสด็จคุณขันครับเลขาชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มศรีสะเกษครับ เอาดูเตือนดูเตือนครับอาจารย์เมฆดำ มาอาจารย์สมควรจัดไปนอกจากจะมีรางวัลดูเดือดแล้วก็มีเข็มขัด ของชมรมรุ่นสามสิบสองแล้วก็มีทุนการศึกษาอีกหมื่นห้าครับ
ครับผม
โอ้ หาที่ไหนครับหาที่ไหนครับ อ่านี่ครับ พอบอกว่ามีรางวัลดูเดือดนี่เกมเปิดเลยครับ โอ้เอาดูครับแดง เพชรเงินน้ำเงินนี่ครับโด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  มาวันนี้ ไอ้เจ้าแสนเก่ง วินไปแล้วครับแชมป์เวทีมวยเทศบาลรุ่นยี่สิบเก้า วันดีเกษตรรุ่นครับสามสิบสองแชมป์ไม่แชมป์ต้องดูครับ
ติดตามติดตามนะคะ
อ้าว ตามกันต่อครับนี่ เอฟ ซี ทางหน้าเพจ นายบุญมีครับ คู่นี้ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับท่านดรช้างนะครับดรพิชาทยับศรีประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับแล้วก็ทนายธนฤทธิ์พงเพชรครับประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มศรีสะเกษเสด็จคุกขันอ้าวเลขาสักขีพยานครับยกที่สามครับ ดูครับยกสามครับ เพชรเงิน แดง ตั้งรับโดโดลุย มาคู่นี้เลขาครับเสียเดชเสียเดชครับ
ของกลางหมื่นห้ากับคู่นี้
โอ้ได้ลุ้นได้เชียร์เลยครับ ค่ายเมฆดำมวยไทยนี่ก็ถือว่า มวยเข็มขัดอีกค่ายหนึ่งนะครับของจังหวัดศรีสะเกษครับ มาลุ้นเซตนี้ครับรุ่นสามสิบสอง นี่ครับ ยกสาม อาจารย์สมเกียรติชัยสุวรรณครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ คู่มวยชิงแชมป์นี่จะมีประกาศคะแนนบนเวทีครับลุ้นดุเดือดอีก คนละห้าพันครับคู่นี้ครับ ขอบคุณท่านกำนันสุริยะสำเภาครับขอบคุณคุณสริยพรสำเภาครับ โปรโมเตอร์ฝ่ายจัดการแข่งขันครับ ถือว่าคนละแผนคนละเกมครับคู่นี้ครับ พยายาม ดูครับ เล่นเครื่องครับมาวางแข้งครับ โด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 ครับ ล็อกเอาล็อกล็อกครับโดโด มาดูที่การชั่งน้ำหนักครับ รุ่นสามสิบสองกิโลกรัมผ่านยกสามนะครับเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ มวย ของเทศกาลงานของแดงขุนคำนะครับ เอทีมงานเทคนิคเสียงไมค์นี่มันส้มทับฟ้าครับ นะดูครับยกสี่ยกที่สี่ครับแดงนี่ เพชรเงินครับ นี่มีป่าเพิ่มครับอาจารย์เมฆดำมีเจ๊เหมียว มีพี่สมหมายวงพระจันทร์ครับมีเพชรมรกตเอาส่วนน้ำเงินนี่มีนิคม ทีมงานโชคประภัย ทีมงานอาจารย์สมควรครับเสียวุฒินี่ทางฝั่งน้ำเงินนะครับ ขอบคุณยิ่งรวยวัสดุครับเจ้าของสีเสื้อ ยกสี่ครับ
ไปดูไปชมครับยกที่สี่ เพชรเงินแดงโดโด้น้ำเงินหมื่นห้านะ
ดูครับยกสี่ครับ โอ้โหล็อกแล้วครับ ล็อกแล้วครับ เอาดูครับ มาดูครับเกมของ เพชรเงินครับตั้งรับ ส่วนไอ้เจ้าโดโด้นี่ดูครับ แม่ยังกับบิ๊กไฟเลยครับ โอ้บิดบิดจำคันเร่งเลยครับ ต้องต้องว่ากันต่อเลยครับ หมื่นกับห้าพันครับทุนการศึกษา แดงนี่จากกันทรารมน้ำเงินนี่วังหินครับศรีสะเกษ ใครคือแชมป์คุณจอย
อ้าวศรีสะเกษเหมือนกันแต่คนละอำเภอ ทีมใหญ่ทั้งคู่
โอ้ แม่ดูครับท่านกำนันสุริยะสำเภา จัดให้เลยครับดุเดือดคู่นี้ครับ
เอาจัดไป
โดยคุณครูภาวินีตรวจใหญ่ครับ ยกสี่ครับ โอ้ดูครับ เอา ห้าพันห้าพันครับรางวัลคู่มวยดุเดือดครับ ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่นสามสิบสองกิโลกรัมครับ เอาหมดยกที่สี่ครับโอ้เดี๋ยวมาว่ากันต่อยกสุดท้ายครับใครจะ คาดแล้วก็ต้องขอบคุณทนายธนรินทร์พงเพชรครับประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ เลขาฟ้าประธานวงมหาสวัสดิ์แชมป์ครับอีกยกเดียวครับคุณจอย
ครับผมเหลืออีกหนึ่งยกนะคะสำหรับคู่นี้คู่ต่อไปก็ขึ้นมาแล้วละ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอกใหญ่คู่ต่อไปลงธนูเพชร แล้วก็ปิดท้ายการถ่ายทอดที่เนตรพยัคฆ์ไก่ชน แล้วก็จะต่อที่น้องกิฟ เพชรหงฟ้าอ่าตามนั้น หลังถ่ายทอดก็ยังมีคู่มวยให้ได้ดูได้ชมได้ติดตามกันอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศของ ศึกมหากุศลวันดีเกษตรบวกเทศบาลจานแสนใจ
โอ้ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าครูนี้ครับ สมศักดิ์ศรีคู่มวยชิงแชมป์เลยครับ อ้าว แต่ว่าใครจะสุดยอดก็คือคนที่ได้คาดเข็มขัดครับ เอาเลยครับแดงเพชรเงินจากกันทรมครับน้ำเงิน โดโด้จากวังหินครับ อ่านี่ครับอยู่ในช่วง ยกสุดท้ายนะครับ ขอบคุณเพจนายบุญมีด้วยนะครับ
เชิญก๋วยเตี๋ยวดำครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านกรรมการท่านที่หนึ่งครับอาจารย์สำราญ โสธรพิทักษ์สกุลให้มุมแดง สี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการท่านที่สองอาจารย์ชัยวิวัฒน์วาวรินพัฒน์ ให้มุมแดง สี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน แล้วก็ท่านสุดท้ายอาจารย์ไพวงศ์ดวงศรีให้มุมแดงสี่สิบแปดน้ำเงิน สี่สิบเก้าคะแนน แชมป์ได้แก่มุมน้ำเงินโดโด้ยิ่งรวยวัสดุ อ่ะเดี๋ยวนักมวยอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีมอบดูเดือด โอกาสนี้ จ้องเกี่ยวพันนะครับแล้วก็เรียนเชิญเสด็จขุขันนะครับเลขาชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้ม จังหวัดศรีสะเกษครับ อ้าว โอกาสนี้เรียนเชิญ คุณครูสุทธิพรท่านกำนันสุริยะได้ให้เกียรติคาดเข็มขัดเชิญครับ แชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษทุกรุ่นนะครับจะมีค่าเข็มขัด สองพัน นะครับวันนี้เลขา พระประธานวงมหาสว่างภพนะครับจะเป็นตัวแทนมอบ ค่าเข็มขัด สองพัน นะครับเชิญท่านเลขาครับตัวแทนของท่านธนรินทร์พงเพชรครับค่าเข็มขัด สองพัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมอบมอบแล้วก็เชิญมอบเลยครับ สองพัน นะครับค่าเข็มขัดนี่ครับปรบมือกับแชมป์คนใหม่ครับ ขอบคุณท่านเลขาเสด็จผู้ขันนะครับตัวแทนของทนายธนรินทร์พงเพชรแล้วก็คุณครูภาวินีจะมอบดูเดือดอีกคนละห้าพันครับ โอ้ ไม่เดี๋ยวเสด็จจะเพิ่งไปเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพด้วยกันนะครับทีมงานวันนี้เกษตรเชิญเชิญร่วมบันทึกภาพครับ อ่ะ นี่ครับ ให้น้ำเงินแชมป์ห้าพันแล้วก็ โอ้มุมแดงไม่ต้องล็อกลูกไม่ต้องล็อกครับอ่ะคุณครูให้แดงอีกห้าพันครับคุณครูครับ อ่า ให้ให้น้ำเงินห้าพันพอให้แดงอีกห้าพันครับ อ้าวทุกท่านเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพเลยครับ
นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่กอดที
เขาจะบอกว่าทีมงานเดียวกันบอกคือเสียเขียวเหรอ ขอบคุณช่างภาพขอบคุณครูน้ำหวานด้วยนะครับขอบคุณเพจโตเฮาศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครูน้ำหวานขอขอภาพเดี่ยวแชมป์หน่อยครับขอภาพเดี่ยวแชมป์หน่อย ขอภาพเดี่ยวแชมป์ด้วยนะครับเชิญดีเจจอยเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ
ขอบคุณนะคะ